ครับผมก็ด้วยออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยมันก็เลยโอเค
แต่ไม่เมื่อยไม่มากใช่ไหมครับ
ไม่มากครับไม่มากครับไม่มากตรงนี้ครับ
พี่จอนนี่เป็นไงบ้าง
ก็เคาะสนิมอยู่ฮะ ก็มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งฮะก็ซ้อมไปเรื่อยๆฮะวันจริงเต็มที่อยู่แล้ว
แต่เอวยังดีอยู่
ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่
ทำไมเอวอย่างเดียวล่ะฮะ
เมื่อกี้มองเอวอย่างเดียว
แซ่บแซ่บค่ะ
จริงๆคอนเสิร์ตนี้เริ่มต้นมายังไงบ้างที่ต้องกลับมาเต้นต้นปีอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆ ควรที่จะเกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าด้วยสถานการณ์หลาย ๆ อย่าง ก็เลยเลื่อนมาเป็นกุมภา17 กุมภานี้ ดีใจมากที่ได้ขึ้นกับพี่ๆเขา เพราะว่าเราไม่เคยขึ้นกับเขาเลย
ใช่ไม่เคยเลย
ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเลย
แกรมมี่
ใช่ค่ะใช่
แล้วความพร้อมของวงเราล่ะครับ
พร้อมมาก
ก็เมื่อกี้ถ้าถ่ายทัน ก็จะเห็นว่า
รู้สึกยังไงบ้างเราสี่คนเป็นตำนานเต้นไม่พร้อมเรารู้สึกยังไงกับตรงนี้บ้าง
ใช่เขารู้ตัวเหรอเขารู้ตัว
ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ รู้สึกว่าดีแล้ว มันเป็น character
เป็นนักร้องเดี่ยวที่มารวมกัน
อ๋อเหรอจริงๆเรามีความกังวลไหมสี่คน
กังวลว่าจะเต้นพร้อมเพื่อน
เรื่องท่าเต้นก่อนมันยังไงบ้าง
บางครั้งเต้นพร้อมก็ไม่ได้ว่าดีนะคะ สมมติสามคนเต้นพร้อมกันแต่มีคนหนึ่งยืนอย่างนี้ค่ะ attitude นักร้องเดี่ยว
คนนั้นคือใครคนนั้น
เพื่อนคือแดนเซอร์
สลับกัน
ถ้าเราเต้นพร้อมก็อาจจะกลายเป็นแดนเซอร์ได้
จริงๆ GIRLY BERRY กังวลอะไรกังวลเรื่องชุดกังวลเรื่องเพลงหรือกังวลเรื่องท่าเต้น
กังวลเรื่องชุด
กังวลเรื่องชุด
กังวลเรื่องแก่ เรื่องชุด เรื่องอ้วน เรื่องหน้า แล้วก็ค่อยเรื่องเต้น เพราะเรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเต้นเนี่ยมันพร้อมกันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนวงอื่นค่ะ
อ๋อ
เราก็เลยอยาก
ซ้ำ
girl group เยอะไอดอลผู้หญิงเยอะ
เราสามารถพูดได้ยังคะว่าเต้นไม่พร้อมคือ signature ของเรา
ไม่สามารถพูดได้ให้ประชาชนพูดได้
แต่ว่าการที่ประชาชนก็พูดมาโดยตลอดแสดงมันเรื่องจริง
ก็เราสามารถทำให้จริงได้เพราะว่าเราทำงานเพื่อบริการประชาชนอยู่แล้ว
แต่เมื่อกี้ดู
สหรืออะไร
เมื่อกี้ดูจากการซ้อมพี่กิฟซ่าดูเป็น leader ของวง
พอดีว่าวันนี้จำได้พอดีวันนี้
แต่วันจริงก็คือ
มันแล้วจริงๆเวลาเต้นมันจะอยู่ที่ครั้งอยู่ที่วันอยู่ที่รอบทุกอย่างมันแบบ
ไม่ขึ้นอยู่กับฮอร์โมนวันนั้นอะ
เราสลับกันทำหน้าที่เหรอ
ไม่ใช่แบบบางทีก็แบบเฮ้ยพร้อมเลยเอาแบบนี้เลยนะ ซึ่งพอถึงตอนจริง ๆ ก็ต้องอยู่ที่ดวงจริง
แล้ววงเราหนักแล้ววงเราหนักใจไหมเพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยมันต้อง dance
dance marathon
ไม่หนักใจ
คิดว่าคนดูน่าจะต้องหนักใจมากกว่านะคะ เพราะว่าศิลปินเยอะใช่ไหมคะ
แต่แรงพวกเรายังสู้ได้อยู่นะ
สู้ได้ค่ะเราเน้น enjoy เน้นสนุก
เราจะได้เห็นอะไรเซอร์ไพรส์ไหมครับ เพราะเห็นบอกว่าได้ร่วมงานกับ RAPTOR ด้วยในการขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจะมี featuring
หรือว่าเรามีการพึ่งอะไรในเขามาเขาขึ้น
พี่จอนนี่คิดเลยอะ featuring จริงเหรอเต้นยังไงอะ
ไม่มี guest พิเศษนะฮะ
ยังบอกไม่ได้
ดูสิ
guest เยอะมากค่ะ แล้วก็แบบเซอร์ไพรส์แน่นอน
ในบ้านของ GIRLY BERRY คือจะเอากี่เพลง ที่เราจะเด้งหน้าเด้งหลังหรือก็สิบ
จริงๆเยอะอยู่เหมือนกันนะ ดูจากสคริปต์เราก็แบบเยอะเลยทีเดียว
เยอะเลยค่ะ คอนเสิร์ตนี้ยาวนานแน่นอน
อุ้ยแล้ว guest เรานี่คือบอกเลยว่าแบบเปิดออกมาคือแบบ
ที่สุด
อะไรนี่คือท่าอะไร
ไม่มี
กะจะไม่พักแล้วนะ
จุกอกไง
คิดถึง
แล้ว RAPTOR ครับความแปลกใหม่ของวงเราอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเห็นจากปิ๊กแล้วก็มีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแต่คอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีอะไรที่มัน dance ผาดโผนฮิปฮอปอะไรอย่างงี้เปลี่ยนไปจากตัว RAPTOR ไหมครับ
ก็ทุกอย่างเหมือนเดิม
นิดนึงเพิ่มนิดนึงเพิ่มนิดนึง
ไม่ขยาย
เพิ่มนิดนึง
ความเซอร์ไพรส์สำหรับครั้งนี้
ก็จริงๆ feature ของคอนเสิร์ตนี้คือการรวมตัวของศิลปิน RS นะครับเวลาเรามารวมกันนะมันสนุกแบบ peak ๆตลอดเลยฮะไม่เคยไม่มันไม่เคยไม่สนุกนะฮะเน้นตรงนี้มากกว่า
แล้วก็เพลงหลาย ๆ เพลงค่ะที่ปกติแล้วเนี่ยเหมือนกับคนทุกคนอาจจะไม่ได้ฟังในผับ หรือว่าไม่ได้เล่นในวงดนตรีสดข้างนอก เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยก็จะมีมาอยู่บนคอนเสิร์ตนี้เยอะมากค่ะ
แสดงว่า line up เพลงนี้
แน่น
เป็นเพลงที่คิดถึงกันแน่นอนค่ะคือถ้าเกิดว่าได้เป็นมีความเป็นเด็กยุค 90 นะคือแต่ละเพลงออกมาคือว้าวทุกเพลง
แต่เหมือนแบบเปิดเพลงขึ้นมาเพื่อแบบ <gasps> แกฉันจำเพลงนี้ได้ฉันไม่ได้ฟังนานแล้วแบบนี้
อย่างนั้นเลย
อันนี้คือท่า
เขาเรียก acting อย่างนี้เลยเนาะคนดู
ไม่เหมือนสี่คนคนละ list รายชื่อคนละ list เพลงอ่ะ
อันนี้ก็แบบซ้อม
ให้พี่กิฟซี่ recap พี่กิฟซ่า
ว่าคนดูต้อง acting อย่างนั้น
ตกใจไหมแล้วเปิดมาแล้วแบบอู้ว้าว
ต้องให้โอกาสในเอกกำกับการแสดง
สวมาสว
ค่ะ
แล้วจริงๆเราสี่คนสามารถจำท่าเราได้หมดไหม
ว้ายจำ
ให้ถ่าย
ให้ถ่าย
ไม่
ถามจริงๆมันมีงงไหมกับการที่ต้องเต้นสะโพกเนี่ยแล้วเอา
งง มาก แบบมันไม่ใช่แค่สะโพกอะไรคือยืนตรงไหนอ่ะดีๆใครยืนตรงไหน
blocking
อ่ะเต้นยังไงอันนี้ใครเต้นแม้กระทั่งท่อนนี้ใครร้องพูดจริง
แล้วส่วนใหญ่ใครเป็น leader แบบว่าที่คอยแบบฉันจำของแกแล้วแกอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
สลับกัน
อันนี้จำท่าเต้นแม่นนี่จะทำท่าเต้นแม่น
แต่ยืนผิด
แต่ยืนผิด
ก็ยืนผิดบ้างแต่ว่าก็คือจะจำท่าเต้นแบบเฮ้ยแกเอาดีๆ อันเนี้ยมันแบบต้องอย่างนี้หรือต้องอย่างนี้ก็คือบางทีก็ยังไม่จบนะผ่านมา10 ปีก็คือเต้นคนละแบบ
ใช่
แล้วเพิ่งมารู้แบบผ่านมาแล้ว10 ปี
ส่วนใหญ่เวลา
ก็เต้นอย่างนี้มาตลอด
เวลาทำงานจะทะเลาะกันเรื่องเนี้ยเยอะค่ะก็เลยพยายามเวลาเราสัมภาษณ์สื่อเราพยายามจะข้ามเรื่องนี้ไปเพราะมันเป็นแบบเหมือนปมของวงเราทะเลาะกันเยอะ
หรือว่าอันนี้คือจุดขายความแปลกใหม่ที่ทุกๆโชว์ทุกๆงาน
คือเมื่อกี้เหมือนแสดงถูกไหมคะแต่จริงๆมันคือความจริงถ้าพี่ไม่อยู่กันเยอะขนาดเนี้ยคือเราจะแบบมีงานหยุ่มอะไร
เพราะว่าตื่นเต้นไงเปิดเข้ามานึกว่าแบบ ยังไม่ได้ซ้อมมาเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบวันนี้ยังไม่ได้ซ้อมเลยแล้วแบบเปิดเข้ามาถึง <gasps> คนเต็มเลยกล้องเยอะด้วยอะไรดี
อย่างพี่หลุยส์กับพี่จอนนี่มีปัญหาแบบนี้บ้างไหมฮะของเราสองคน
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วแน่นอนครับ
จริงๆไอ้เต้นไม่เกรงใจเนี่ยมันต้องซ้อมทุกรอบไหมหรือว่ามันอยู่ในสายเลือด
มันเห็นพอเห็นจังหวะแล้วไปได้เลย
ความจริงมันก็ชินแล้วด้วยครับแต่ว่าเราก็พยายามที่จะเปลี่ยน positioning หรือว่าเปลี่ยน รูปแบบของตัวเพลงนี้ด้วยไงเพราะว่าทุกคนเห็นบ่อยแล้วซ้ำแล้วมันก็จะเกิดเหมือนต้องการอะไรแปลกใหม่บ้าง
เต้นไม่พร้อมกันสิคะแปลกใหม่
ไม่แน่ใจนะ อันนั้นเป็นเอกลักษณ์ของยูไง เดี๋ยวเราจะไปแย่งกันไง
จริงๆจำได้ไหมว่าเราเต้นเพลงนี้ไปกี่รอบแล้ว
โอ้โห
นับครั้ง
ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้
30 ปีแล้วฮะ
30 ปี
อันนี้รวมซ้อมด้วยไหมฮะ รวมซ้อมด้วยนะ
น่าจะเป็นพัน
งานแต่งงานงานปาร์ตี้ออกไปนี่
แต่เกิดพี่ก็เหมือนแบบเพิ่งผ่านคอนเสิร์ตไปเงี้ยก็น่าจะพอจะจำท่าได้ป่ะครับ
ใช่แต่ว่ามันไม่เหมือนกันเลยโชว์ไม่เหมือนกันเลยแล้วก็เพลงมันก็จะมีบางเพลงที่เหมือนกันแล้วก็ต่อให้เพลงเหมือนกันบางทีท่าก็เปลี่ยนแบบมีเปลี่ยนโชว์ใหม่แล้วก็มีเพลงใหม่ ๆ เข้ามาอีกมันก็
หรือจริงๆเอาท่าจากเพลงนู้นมาใส่ในเพลงนี้ มีไหม
ไม่มี
ไม่มันจะมีท่าที่เป็นท่าหลักนี่แหละแต่ว่าก็อย่างมาเกียร์ตุ้มต่อมเนี้ยมันก็จะมีเพิ่มอะไรมากมายเลยที่แบบ
ใช่
ไม่เคยเต้นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องไปดูถึงความแปลกใหม่แล้วก็ไปดูความพร้อมเพรียงสำหรับวงเรา
ถูกต้อง
ตอนนั้นเขาจะจับผิดแล้วนะครับเขาจะจับดูแล้วนะว่าแบบจะ
แล้วมีศิลปินคนอื่นมาอีกลัฟฟี่แนนซี่
ใช่แล้วก็มีพี่ วิตามินเอบอยสเกลนะคะพี่ทัศน์
พี่เต๋า
พี่เต๋าพี่เจ
เทียบเลยพี่เจ
เลย
พี่บอย
อันนั้น
พี่ออย
ก็น่าจะได้ดู Mission 4 Project ไหมคะ
ดูไหมคะ มี Mission 4 Project ไหมคะ
มีด้วยครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่จะมี part โชว์รวมกันไหมฮะ
อะไรนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่จะมี part โชว์รวมกัน
อันนี้เก็บไว้ดีกว่า
เพราะว่าเรายังไม่รู้
ทุกอย่างคือความจริงทุกอย่างคือในสคริปต์เหรอ
เราอย่าไปบอกเขาเราอย่าไปบอกเขาเราต้องอุบไว้เพราะว่า คือเผื่อว่าท่านใดที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรจะได้ตัดสินใจซื้อ ถ้าเราบอกหมดมันก็เหมือนเป็นการแบบใช่ไหม spoil หนังอะไรอย่างเงี้ย
เราจะแนะนำไหมว่าคนที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วคุณจะเตรียมตัวยังไงบ้างกลับมาคอนเสิร์ตนี้
ค่ะก็ยืดเส้นก่อน
ออกกำลังกายมาเขาจะไม่ได้นั่งนะคะ
เตรียมหัวเข่ามาให้พร้อม แล้วก็
วัยรุ่นยุค90ก็ได้อยู่
ของไม่ต้องพกมาเยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบวางบนเก้าอี้เราเต้นไม่สะดวก
แล้วก็เวลากรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยก็คือแนะนำว่าให้อัดเสียงไว้แล้วก็อาจจะแบบเอาพกโทรโข่งมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวมันจะเจ็บคอ
ไม่ไหว
ใช่
กี่ชั่วโมงดีคอนเสิร์ตนี้
ได้มาก
minimum 3 ชั่วโมงถึง4
ก็น่าจะยาวอยู่อะค่ะ เพราะว่าดูก็คือแบบ ดูจากสคริปต์แล้วก็
ยาวยืด
ไปชมกันดีกว่า
ให้ฝากให้ฝาก
อ่ะพี่เชิญ
สาวๆสาวๆดีกว่า
นุ่มๆค่ะ
อ้าว
พี่เขาจะได้ซื้อค่ะ พี่พูดเขาจะได้ซื้อ เขาพูดเดี๋ยว
ไม่เกี่ยว
เราเป็นผู้หญิงนะ
แต่ว่าผมว่าศิลปินแต่ละคนเนี่ยก็ตั้งใจซ้อมกันหมดนั่นแหละนะแต่ว่ามันก็คือขั้นตอนแต่ละคนก็ไม่เข้ามาเพราะเรายังไม่ได้เจอนอกจาก GIRLY BERRY เป็นครั้งแรกที่เรามาเจอกันแล้วก็มา เพราะว่าคนอื่นๆเข้าซ้อมเราเจอใครไปแล้วบ้างไม่เจอ
คอนเสิร์ตเดียวกันมาเดียว
นัดไว้
พิทักษ์เจอพิทักษ์
ยังไม่เจอ
เจอพิทักษ์แล้ว
เออเจอพี่ทัศน์เหมือนกันเจอพี่ทัศน์เหมือนกัน
ก็ฝากเตรียมการครับเตรียมการสำหรับทุกคนที่มีบัตรอยู่แล้วนะครับก็ไปเจอกันวันที่ 17 ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่น้องเขาว่ายืดเส้นยืดสายไว้หน่อยก็ดีครับคอลลาเจนตอนนี้ก็ไม่น่าจะกินทันแล้วครับผมว่าก็ไม่ต้อง <laughs> ก็ให้สนุกแล้วกันเตรียมความสนุกไว้ดีกว่าครับเตรียมแรงไว้ครับ
GIRLY BERRY สักนิดนึงเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ยังมีบัตรอยู่นะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ thaiticketmajor.com นะคะ หรือว่าเคาน์เตอร์ไทยทิเก็ตทุกสาขาเลย แล้วเจอกันวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ รับรองว่าแบบ มันแซ่บ
ผมเริ่มชินกับ character เริ่มแบบมาโอเคโอเคไม่ตกใจแล้วผมโอเคแล้วโอเคตอนแรกๆยังแบบไม่เข้าใจใช่เอาตอนนี้เข้าใจ
หนูกับภรรยาพี่สนิทกันนะคะ
ไปเสิร์ตเลยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะพี่เจอขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.